รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพานะครับ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล TCM-47 นะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ มีสายหิ้วให้นะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะฮะ เดี๋ยวแจ้งตำหนิก็คือเลขเคาน์เตอร์ไม่เดินแค่นั้นเอง อันนี้หูฟัง นี่ช่องไมค์นะครับ ใช้งานได้นะครับ มีช่องเสียบไฟ ดี ซี รูเล็กด้านนี้เป็น สาม โวลต์นะครับ ลำโพงในตัวนะครับ มีสายหิ้วให้นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบเทปนะครับ เทปกอซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะ ปรับช้าเร็วได้นะครับ
お嫁に行くの。
อันนี้ฮะ กอซ้ายนะครับ กอขวาใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเสียงนะครับ อันนี้ปรับช้าเร็ว มาตรฐานอยู่ตรงกลางสีขาวๆนะครับ ปรับเร็วมาขวานะครับ ปรับช้าอยู่ด้านซ้าย
閉じれば
มาตรฐานอยู่ตรงกลาง
夕焼け
นะครับ
雲よ。
อันนี้ปุ่มพอสอยู่ชั่วคราวนะครับ
私は行きたい
ใช้ถ่านแค่สองก้อนนะครับ
ふるさとへ。
ในเทปใช้ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับ
幼
พกพาสะดวกลำโพงในตัวครับ
い日の心のまま妹たち浜辺で歌おう。瞳閉じれば
ตัวนี้เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ
眩しい太陽。
เดี๋ยวทดสอบฟังเพลงไทยนิดหนึ่งนะฮะ
เคยให้ไป ทิ้งมันไว้ตรงไหนถามหัวใจเธอสักคำ อยากจะรู้
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ หัวอ่านไมเอี่ยมนะครับ ใช้งานได้นะฮะ ลูกยางไม่เสียหายนะครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ